สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้งวดที่2เกษตรกรเข้าแล้วนะครับ ลองไปเช็คกันดูที่หน้าตู้เลยนะครับ พอเช็คในแอปผมลองเช็คดู มันก็ยังไม่เข้านะครับในแอป แต่ผมไปเช็คดูที่ธนาคารมันเข้ามาแล้วนะครับสงสัยแอปจะช้าหรือ error ยังไงไม่รู้ เนี่ยแอปเยียวยาเกษตรกรนี่แหละครับ เข้าไปเช็คก็เช็คแบบอย่างเดิมนั่นแหละครับที่เคยเช็ค แต่มันเช็คไม่ได้ครับ นี่ครับแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนอะไรปุ๊บผมเช็คปุ๊บมันจะขึ้นมาเดี๋ยวผมแคปหน้าจอไว้ให้เพื่อนดูแล้วนะครับ ผมขี้เกียจใส่ละหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ย มันบอกว่าโอนครั้งที่1อยู่นะครับ เนี่ยที่ผมโอนเดี๋ยวผมจะให้ดูใน ที่ผมแคปหน้าจอไว้นะครับ นี่ครับ ผมกดดูแป๊บๆเมื่อกี้ยังโอนระบบครั้งที่1อยู่ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้ เงินเข้าไปในบัญชีของท่านแล้วนะครับใครเคยได้รอบหนึ่งแล้วนะครับลองเอาบัตร ATM ไปแย่ดูที่หน้าตู้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครมี ทำธุรกรรมทางโทรศัพท์แล้วก็ง่ายนะครับเช็คดูได้ง่าย นี่ของผมไม่ได้ทำ ธกส.เนี่ยครับ นี่ครับ ลองดูนะครับใครได้งวดแรกลองไปเอาบัตร ATM ไปแย่ดูหน้าตู้เลยนะครับ เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ ไปดูกันเลยแต่แอปตัวนี้มัน error แล้วครับมันใช้ไม่ได้สงสัยคนใช้เยอะ มันเลยงงๆนะครับมันบอกว่าเงินยังไม่เข้า แต่ที่จริงมันก็เข้าแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับที่ตู้ ATM ธกส.เช็คดูได้นะครับ ผมเช็ค 2-3 ครั้งแล้วครับมันเนี่ย แต่เงินมันไม่เข้า <laughs> เงินมันไม่เข้าในแอปเนี่ยครับเนี่ยแอปตัวเนี้ย คนใช้เยอะหรือยังไงไม่รู้แอปของธกส.มันยังไม่เข้าระบบเลย แต่เงินเข้ามาก่อนแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไปเช็คดูหน้าตู้เลย ครับแค่นี้นะครับมีข่าวดีมาบอกแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ